ในทางฟิสิกส์ ปริภูมิเวลาเป็นแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่รวบรวมปริภูมิหรือ space และเวลาหรือ time เข้าด้วยกัน เป็นความต่อเนื่องของปริภูมิเวลาในรูปแบบที่เป็นสามมิติ three dimensional space เป็นแบบจำลองพารามิเตอร์สามค่าของจักรวาลทางกายภาพในระนาบแกน x แกน y และแกน z โดยรวมเวลาเข้าไปด้วย นั่นทำให้เอกภพที่เราอาศัยอยู่ จึงมีรูปแบบที่เป็นสี่มิติ ในช่วงต้นของศตวรรษที่ ยี่สิบ กฎของความโน้มถ่วงสากลของเซอร์ไอแซค นิวตัน หรือ Newton's Law of Universal Gravitation ได้อธิบายเกี่ยวกับแรงดึงดูดระหว่างมวล ซึ่งได้รับการยอมรับกันมานานกว่า สองร้อย ปี ในฐานะแบบจำลองของนิวตัน โดยแรงโน้มถ่วงเป็นผลมาจากแรงดึงดูดระหว่างวัตถุขนาดใหญ่ ตัวอย่างเช่น ในระบบสุริยะของเรา แรงโน้มถ่วงใดก็ตามที่มีมากกว่าแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ ก็จะสามารถดึงดูดดาวเคราะห์เข้าหาสิ่งนั้นได้ นั่นส่งผลทำให้เกิดการรบกวนวิถีของดาวเคราะห์ที่กำลังโคจรรอบๆดวงอาทิตย์ แต่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์มีแนวคิดเกี่ยวกับการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ในแบบทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป หรือ Theory of General Relativity ซึ่งแตกต่างออกไปจากแนวคิดที่เซอร์ไอแซค นิวตันได้อธิบายเอาไว้